กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอย่างที่สัญญาไว้ครับโหโชคดีมากที่มีแดดก่อนที่เราจะเอาเข้าห้องอบใหญ่นะฮะ โชคดีจริงๆนะฮะขอบคุณมากเลยกับตอนแรกคันนี้นะเราไปดูคันนู้นก่อนดีกว่าตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมด3คันนี้ มาใช้บริการที่เราหมดเลยมีทั้งในส่วนของเคลือบแก้วใหม่ Maintenance แล้วก็เคลือบแก้วใหม่สำหรับ BMW นะครับเราพาไปตรวจงาน BM ก่อนนะฮะเพื่อจะได้ให้เอา BM เนี่ยเข้าไปข้างในห้องนะแล้วเรามาดูความสวยงามกันต่อว่าคันไหนเป็นยังไงนะสำหรับคันนี้นะฮะ BMW นะครับซีรีส์ 330e นะฮะใช้เวลาในการทำจริงๆประมาณ2วันนะครับแล้วก็ตอนนี้เคลือบเบอร์สุดท้ายเรียบร้อย กำลังตรวจงานเพื่อที่จะเข้าห้องอบค่อนข้างดีเลยทีเดียวสวยงามเนาะใช้ได้แต่ที่ผมบอกนะครับถ้าเปรียบเทียบระหว่างสีของ BMW สีดำนะครับกับสีของ Civic สีดำสีของ Civic จะค่อนข้าง ดำกว่าเพราะว่าผลึกเมทัลลิกนะฮะที่อยู่ในของ BMW เนี่ยเวลาเจอแดดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะแพะนี่ครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทำให้รถดูมีเป็นความเป็นสีเทา ระดับหนึ่งเลยมันจะดูไม่ดำเท่ากับสีของ Honda และ Benz นะครับอันนี้นะครับก็พามาดูรอบคันก่อนนะครับความเรียบร้อยสวยงามค่อนข้างเยี่ยมเลยทีเดียวตรวจสอบเสร็จแล้วเอาเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องรอเลยนะฮะนี่ตรงมีประตูนิดนึงตรงนี้นิดนึง เห็นตรงนี้มีนิดนึงนะฮะนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเห็นป่ะเห็นป่ะนั่นแหละตรงนั้นแหละ สวยงามมากครับสำหรับคันนี้ BMW Series 330e นะฮะรถออกมาจากอมรแพทริกนะครับผมสวยงามจริงๆครับรถจากศูนย์นี้มาที่ร้านเราค่อนข้างเยอะนะครับเร็วๆนี้รู้สึกว่าจะเปิดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับรถสวยทุกคันเลยนะครับผมคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับผลงานการเคลือบแก้วของรถ BMW นะครับเรากำลังจะเข้าห้องอบเนาะเข้าอบได้เลยนะ เข้าอบได้เลยเดี๋ยวผมให้ดูงานนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวปล่อยให้ทางรถเนี่ยเข้าไปข้างในก่อนนะฮะ เปิดไฟข้างในดีกว่าเราจะมองไม่เห็นนะครับเปิดไฟก่อนนะครับ สวยงามนะครับเห็นไหมครับ เป็นรถ BM Series 3 ที่สวยที่สุดนะครับตัวนี้นะฮะที่ผมอยากจะบอกว่าไฟหน้าโฉบเฉี่ยวมากนะครับแล้วก็ มีความสวยงามในระดับที่จะบอกว่าดูดีๆนึกว่าซีรีส์7นะฮะแต่ที่จริงมาดูใกล้ๆคือขนาดมันก็คือซีรีส์3นี่เองนะฮะ คอยดูนะครับ สวยงามอย่างนี้เลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราพามาดูขณะที่เขาถอยเข้าไปเนี่ยเราพามาดูอีก2คันดีกว่านะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้นะฮะกับรถ Honda Civic สีดำตัวคันนี้เป็นตัว FK นะสำหรับของพี่ตามชื่อเพจนะพี่เขาชื่อว่าเจ้าชายดินการนะครับเป็นรถที่เคลือบแก้วกับเราไปประมาณ2ปีเกือบ3ปีแล้ว2ปีเนาะประมาณ2ปี แต่การดูแลรักษาของพี่เนี่ยเขายิ่งยวดมากจะบอกว่าเขาดูแลมา maintenance ทุกๆ2ถึง6เดือนจริงๆการใช้งานนะครับใช้งานแบบปกติจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเช่นหินใหญ่ๆแต่ถามว่ามีสวิลไหมก่อนที่จะเข้ามามีแน่ๆฮะแต่ว่าหลังจากการที่เราทำแล้วเนี่ยอย่างที่เขาบอกนะครับเราจะขัดสวิลพวกนี้ให้หมดก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปการเคลือบแก้ว maintenance นะฮะสำหรับคันนี้นะครับพี่เขาสนใจในการ เพิ่ม water shield ก็คือตัว maintenance ที่มากกว่าตัวน้ำยา maintenance นะครับเราเลยจัดให้นะครับอย่างที่ท่านเห็นนะเงางามดำปีมากนะครับแล้วก็ท่านลูกค้าเนี่ยตั้งแต่ เคลือบแก้วกับเรามาเนี่ยเขาก็ มีของแต่งเพิ่มเรื่อยๆทุกๆชิ้นส่วนของแต่งเราก็เคลือบให้ใหม่เรื่อยๆนะครับจะบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับถึงแม้ว่าเป็นสีดำนะครับแต่ดูแลดีนะครับแต่เขาก็ใช้งานได้เต็มที่เหมือนกัน มีริ้วรอยบ้างแต่ส่วนไหนที่มีริ้วรอยเราก็ขัดจนเต็มที่นะครับแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะจะบอกว่ารถเนี่ยออกมาดูดีมากๆเลยขอบคุณแดดมากๆครับที่ส่องให้เห็นถึงรอยนะครับชุดแต่งส่วนใหญ่มาจากร้าน น้าแจ่มนะครับ AZC Original นะครับ นี่ครับ ไม่ถึง แม้กระทั่งท่อนะครับแล้วก็ชุดสเกิร์ตทั้งหลายนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่มีความสวยงามมากๆนะ กับรถ ที่ ผ่านการเคลือบแก้วไปแล้วประมาณ2ปีนะฮะ2ปีนะประมาณ2ปีเนาะ ผมก็จำไม่ได้จริง2เกือบ3ปีแล้วอะคันนี้ สวยงามมากคือลูกค้าคันนี้ออกรถเป็น Civic ยุคแรกๆเลยนะครับช่วงแรกๆเลยเป็น FK ช่วงแรกๆเลย นะครับก็มาเลยสีดำคันนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวอย่างครับของการดูแลรักษารถที่ดีมากนะฮะ อันนี้ขอชมจริงๆชมจากใจเลยทีเดียวนะแดดมาอีกแล้วนะฮะเนี่ย สวยไหมเงานะฮะโคตรเงานะครับบอกไว้เลยว่าโคตรเงา นะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งคันนะสำหรับ ที่ออกมาโชว์ตอนนี้นะฮะก็คือ Harley Davidson นะครับคันนี้นะครับเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะฮะกับโปรแกรมการเคลือบแก้วของ Harley โดยเฉพาะนะครับจะมีการลงน้ำยาเบอร์1ประมาณ2รอบนะครับแล้วก็เบอร์สุดท้ายประมาณรอบหนึ่งแล้วก็อบกันอย่างเต็มที่นะครับ2วัน3คืนนะฮะ บางทีก็3วัน4คืนไปเลยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสภาพที่มาแต่คันนี้ถามว่าเยอะไหมเยอะนิดหน่อยแต่ว่ามี เวลาในการทำที่ค่อนข้างเยอะพอดีทีเดียวนะฮะทำให้การทำงานเนี่ยออกมาได้สวยโอ้โหขอบคุณแดดนะครับมาอีกแล้วแดดนะครับมาเรามาส่องงานกันนะฮะเพื่อเห็นถึงความสุดจริงๆนะครับว่าร้านเรานะครับไม่หมกเม็ดนะฮะอยากจะตรวจแดดทุกคันนะครับแต่ถ้าฟ้าฝนไม่อำนวยเราก็ไม่สามารถตรวจกลางแดดได้ นี่ครับอะไรตรงนี้เป็นผลงานของมิสเตอร์พินแมนนะฮะถ้าสนใจก็ติดต่อร้านโฮมไทยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นผลงานเขาเรียกว่า Harley Davidson Heritage Softail แต่งสไตล์ Chicano นะครับ Chicano ก็คือเนี่ยที่ผมสังเกตนะ อันนี้ถ้าท่านเจ้าของสำนักนะครับ มาอธิบายให้ก็ดีนะ ก็คือแฮนด์ก็จะสูงๆอย่างเงี้ย แฮนด์ก็จะสูงๆอย่างเงี้ยนะครับ แฮนด์ก็จะสูงๆขึ้นมาอย่างนี้นะ Chicano นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะ นะครับ BMW นะครับ เข้าห้องไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่เห็นฮะถ้าแดดออกก็มาโชว์อีกนะครับ น้ำยาเราเงาสะใจจริงๆนะสังเกตนะ สีดำของ Honda เนี่ยสีดำของ Benz เนี่ย มันจะดำปีดำกว่าดำกว่าดำกว่าของ BM ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำงานค่อนข้างยาก แต่ถ้าดูแลถึงดูแลจริง ๆ เนี่ย มันสามารถดูแลได้ดีมากๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราสามารถดูแลได้ถึงขนาดนี้ สวยงามจริง ๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดู กับอีกหนึ่งคันนะที่ตอนนี้เข้าห้องอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ BMW Series 330e นะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาส่งงานกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ปล่อยให้อยู่ในความอบอุ่นในห้องอินฟราเรดก่อน วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ